สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ และสวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วย ดินหินทราย และในวันนี้นะคะ คุณครูเมย์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับลักษณะของดินหินทราย และการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ ลักษณะของดิน หิน ทราย
Soil.
ดิน ดิน หมายถึง วัตถุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการสลายตัวของหินและแร่ รวมกับสารอินทรีย์ที่เกิดจากการสลายตัวของซากพืช ซากสัตว์ ซึ่งดินจะมีลักษณะและคุณสมบัติต่างกันไปในที่ต่างๆ ตามสภาพภูมิอากาศ ภูมิประเทศ วัตถุต้นกำเนิด สิ่งมีชีวิต และระยะเวลาการสร้างตัวของดิน ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะของดินเหนียว เด็กๆดูที่รูปกรอบสีเหลืองนะคะ ดินเหนียวเป็นดินที่มีเนื้อละเอียด ในสภาพดินแห้งจะแตกออกเป็นก้อนแข็งมาก เมื่อเปียกน้ำแล้วจะมีความยืดหยุ่น สามารถปั้นเป็นก้อนหรือคลึงเป็นเส้นยาวได้ เหนียวเหนอะหนะติดมือ เป็นดินที่มีการระบายน้ำและอากาศไม่ดี แต่สามารถอุ้มน้ำ ดูดยึดและแลกเปลี่ยนธาตุอาหารพืชได้ดี เหมาะที่จะใช้ทำนาปลูกข้าวเพราะเก็บน้ำได้นาน ต่อมาเราจะมาดูลักษณะของดินร่วน เด็กๆดูที่รูปภาพกรอบสีเขียวนะคะ ดินร่วนเป็นดินที่มีเนื้อดินค่อนข้างละเอียดนุ่มมือ ในสภาพดินที่แห้งจะจับกันเป็นก้อนแข็งพอประมาณ ในสภาพดินชื้นจะยืดหยุ่นได้บ้าง เมื่อสัมผัสหรือคลึงดินจะรู้สึกนุ่มมือ แต่อาจจะรู้สึกสากมืออยู่บ้างเล็กน้อย เมื่อกำดินให้แน่นในฝ่ามือ แล้วคลายมือออก ดินจะจับกันเป็นก้อนไม่แตกออกจากกัน เป็นดินที่มีการระบายน้ำได้ดีปานกลาง จัดเป็นเนื้อดินที่มีความเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูก ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะของดินทรายกันค่ะ เด็กๆดูที่กรอบสีฟ้านะคะ ดินทรายเป็นดินที่มีทรายเป็นองค์ประกอบอยู่มาก เนื้อดินมีการเกาะตัวกันหลวมๆ มองเห็นเป็นเม็ดเดี่ยวๆได้ ถ้าสัมผัสดินที่อยู่ในสภาพแห้งจะรู้สึกสากมือ เมื่อลองกำดินที่แห้งนี้ไว้ในอุ้มมือแล้วคายมือออก ดินก็จะแตกออกจากกันได้ แต่ถ้ากำดินที่อยู่ในมือในสภาพชื้น จะสามารถทำให้เป็นก้อนหลวมๆได้ แต่พอสัมผัสจะแตกออกจากกันทันที
Rock.
หิน หิน คือมวลของแข็งที่ประกอบไปด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ เราสามารถแบ่งจำแนกหินได้เป็น3พวกใหญ่ๆ คือ หินอัคนี หินตะกอน และหินแปร เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดิน หินทรายแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเลยนะคะ และก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยดินหินทรายค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูเมย์มีการทดลอง แต่คุณครูเมย์จะไม่ยอมบอกชื่อเด็กๆนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆเนี่ยได้ทายกันค่ะ ว่าคุณครูจะมาทดลองเรื่องอะไรค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีดังนี้ ขวดน้ำขนาด 5 ลิตร ผ้า สำลี ถ่าน กรวดหรือหิน ทราย และสุดท้ายนะคะ น้ำที่มีสิ่งเจือปนอยู่ค่ะ เด็กๆลองดูอุปกรณ์และลองทายดูสิคะว่า คุณครูจะมาทำการทดลองอะไรนะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนในการทำเครื่องกรองน้ำกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรก ค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำปากขวดนะคะ มามัดไว้ด้วยผ้าอันนี้นะคะ ผ้าจะช่วยในการกรองเศษฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในขั้นแรกนะคะ เราจะใส่สำลีลงไปก่อนค่ะ หลังจากเราใส่สำลีแล้วนะคะ ต่อมาเราก็ใส่ถ่านกันค่ะ ถ่านนี้นะคะเราจะทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยทำให้ถ่านเป็นชิ้นเล็กๆได้นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ทรายกันค่ะ หลังจากใส่ทรายเสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่หินกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำเครื่องกรองน้ำกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันสิว่า เมื่อน้ำไหลผ่านสิ่งต่างๆนี้ แล้วน้ำเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็สีของน้ำเนี่ยจะเป็นอย่างไรเด็กๆต้องตั้งใจดูให้ดีนะคะ
ในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงสีของน้ำให้ดีเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าสีของน้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ แล้วอะไรนะที่ทำให้น้ำเนี่ยมีสีที่เปลี่ยนไป เด็กๆคงสงสัยเหมือนกับคุณครูใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ สาเหตุที่น้ำของเรานั้นใสขึ้น เนื่องจากในเครื่องกรองน้ำจะมีการใส่สำลี ถ่าน ทราย และกรวดลงไป สำลี ถ่าน ทราย และกรวดเหล่านี้ จะเป็นตัวช่วยในการกรองสิ่งสกปรกหรือสิ่งที่แปลกปลอม ให้แยกออกจากน้ำค่ะ และเมื่อน้ำไหลผ่านในแต่ละชั้น สิ่งสกปรกต่างๆ ก็จะติดอยู่ในที่กรวดทรายถ่านและสำลี น้ำที่ไหลลงมาถึงล่างสุดจึงมีความใสขึ้นค่ะ ถ้าเด็กๆอยากให้น้ำใสมากขึ้น เด็กๆก็นำน้ำที่เราได้มาเนี่ยไปกรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้ำที่ใช้ในวิธีการนี้นะคะ ควรนำไปต้มอีกครั้งก่อนนำไปใช้ เช่นในการใช้อาบน้ำ การล้างจาน หรือการทำความสะอาดอื่นๆค่ะ วิธีการนี้ใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำน้ำเหล่านี้ไปใช้ในการดื่มกินค่ะ ในวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดิน หิน ทราย และการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องการกรองน้ำไปแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้การเรียนรู้ของเราก็จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ